สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาทำต้มข่าไก่ในสไตล์ของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันดีกว่าว่า ส่วนผสมวัตถุดิบของเรามีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะ ก็จะมีตะไคร้กับข่านะคะ เราไม่ได้ใส่หอมแดงเพราะเราไม่ชอบนะคะ แล้วก็มี เห็ดฟางนะคะ มีพริกขี้หนูที่เราบุไว้นะคะ แล้วก็มีใบมะกรูดเมื่อกี้นะคะ เราชอบมันหอมนะคะ แล้วก็กะทินะคะ กะทิเราใช้ของอัมพวานะคะ ขวด 250 ml นะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือมะนาวนะคะ อย่างแรกเลยเราก็ตั้งน้ำนะคะ ใส่ตะไคร้ ใส่ข่า แล้วก็ใส่เกลือนะคะ เกลือที่นุ่นใช้ก็คือนุ่นใช้ดอกเกลือนะคะ หาซื้อได้ตามท้องตลาดเลย เพราะว่าดอกเกลือมันจะทำให้ มันหอมอ่ะ มันอร่อยอ่ะ มันจะนัวกว่านะคะ พอได้เสร็จแล้วเนี่ยนะ รอให้มันร้อนสักนิดหนึ่งนะคะ พอมันมีไอเนี่ย นุ่นก็จะใส่หัวกะทิลงไปนะคะ เพราะว่านุ่นไม่อยากใส่ตอนแรก เพราะนุ่นกลัวว่ากะทิมันจะแตกมันมากเกินไปนะคะ ก็ใส่หมดขวดไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเมื่อเราใส่กะทิเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่ไก่ วันนี้นุ่นใช้ไก่ที่เป็นปีกบนของไก่นะคะ หรือที่คล้ายๆเรียกกันว่าน่องเล็กนะคะ ใช้ปีกบน ตอนนี้ ปีกบนราคาไม่แพงนะคะ นุ่นซื้อมา 1 กิโล 80 บาทนะคะ เราก็ไม่ได้ใส่หมดนะคะ ใส่ตามเท่าที่เราอยากจะกินนะ อันนี้นุ่นเก็บไว้ทำกินหลายมื้อก็อาจจะใส่เยอะหน่อยนะคะ ก็เอาเท่าที่ปริมาณนะคะ หรือใครจะใส่ไก่ชิ้นส่วนอื่นๆก็ได้ที่ชอบนะคะ แต่ที่นุ่นเลือกปีกบนเพราะว่ามันกินง่ายสะดวกด้วย นะคะ ก็ หลังจากนั้นนะคะ ไฟที่เราเปิดในตอนนี้นะคะ จะเป็นไฟเบานะคะ ไฟกลางค่อนไปทางเบา แล้วก็อย่าคนนะคะ อย่าคนเพราะจะทำให้ไก่เหม็นคาวนะคะ รอจนมันเดือดนะคะ รอจนมันเดือด ถ้ามันมีฟองนะคะ เราก็ช้อนฟองออกนะคะ เสร็จแล้วพอมันเดือดเราก็ปรุงรส พอปรุงรสเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่เห็ดฟางนะคะ เห็ดฟางเนี่ยเราจะใส่ในช่วงตอนสุดท้ายใกล้ๆจะปิดไฟนะคะ เพราะว่ามันสุกง่าย นะคะ มันสุกง่าย เราปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ น้ำปลา น้ำตาล ผงนัวอะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็นุ่นจะใส่ใบมะกรูดด้วย เพราะว่านุ่นน่ะชอบกลิ่นหอมของมัน บางคนก็ไม่ใส่นะคะ แต่ว่านุ่นน่ะชอบ เพราะว่ามันได้รสชาติแบบเวลากินซดน้ำมันจะหอมนะคะ แล้วก็กดๆมันลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็เปิดไฟ เปิดไฟต่อให้มันแบบเดือดแบบอุยๆสักประมาณ 5 นาทีนะคะ จากนั้นนุ่นก็จะใส่พริกแจ่วที่นุ่นบุๆไว้นะคะ อันนี้ใส่ตามใจชอบเลย ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะนะคะ ใครไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ จะแยกพริกก็ได้นะคะ เพราะว่ามันก็จะชูรสชาติขึ้นมาให้เราอีกนิดนึง หลังจากนั้นนะคะ ก่อนที่เราจะใส่มะนาวนะคะ เราจะต้องดับแก๊สก่อนนะคะ ไม่งั้นมันจะเสียรสชาตินะคะ ดับแก๊สแล้วค่อยใส่มะนาวนะคะ แล้วก็ชิมรสชาติดูอีกทีนึงว่าชอบแบบไหนนะคะ แล้วเราก็จะได้ต้มข่าไก่ที่หอม แล้วก็อร่อยพร้อมทั้งรสชาตินัวๆมันๆของกะทิด้วยค่ะ แล้วเรามาพบกันใหม่นะคะ ว่าเมนูหน้าจะเป็นเมนูอะไร บ๊ายบาย